วันนี้ ป้าศรีมาเที่ยว สวนหลวงร.9นะคะ ตรงนี้เป็นมุมอะไรไม่รู้อะเราก็ต้องเดินดูก่อน บอกว่าทางตัน มันตันตรงไหนเนี่ย
ไม่เป็นอะไรนะบอกไว้ว่าน่ารักอ่ะ เพราะว่าน่ารักอ่ะ มีคนยกก่อนนะเมื่อกี้นี้แบบ
โอ้ตันจริงนี่ ไปไหนเนี่ย
ต่อไปไบแลนโดไบแลนโดนะไบแลนโด ไบแลนโดยังไม่ใช่โรนัลโดนะ เออ ซาเซ่
แล้วมันตันจริงหรือเปล่าเนี่ย มันทางตันจริงเหรอ
แต่ ไกลนะจากไกล
ทางตันเหรอ แต่ก็ไม่กล้าเดินอ่ะนะ ก็เหม็น เยี่ยวอ่ะ เอาเดินมาแค่นี้ก็พอเนาะไม่กล้าเดินเดี๋ยวหลง คือมันก็ไปได้เรื่อยๆนั่นแหละมันมีทางไปของมันได้เรื่อยๆแต่ว่าป้าศรีมาแค่นี้พอกลับดีกว่า เข้าไปแล้วหลง หาทางออกไม่เจออีก นี่คืออะไร ทางตัน ตรงโน้นเขาก็ออกกำลังกายกัน
หนาวของเล่นเด็กหนาว
กลับปัญหาหมดแล้ว ขอควายเล่นมัน
ไปเจ นู่นไปนู่นเลย